As you wish, I'll be yours forever. ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไป ตลอดกาล
ทำไมโลกมันใจร้ายแบบนี้นะ คนแบบเราอะหาความรักดีๆไม่ได้เลยหรือไง เฮ้ย ขับรถดีๆหน่อยสิคุณ ถ้าขาฉันหักขึ้นมาทำไงเนี่ย
เฮ้ย เดินเซมาเองนะ ไม่ดูรถยังไง
ก็คนมันเสียใจอะทำไมอะก็โดนทิ้งอะ
ถนนไม่ใช่ทางคนเดิน
เจ็บทั้งใจ เจ็บทั้งขา
นี่เลิกทะเลาะกันได้แล้ว นี่มันห้างถนน ไม่ใช่ที่แสดงละครหลังข่าว เป็นอะไรไหมคุณ
แค่เธอเดินเข้ามาใกล้เหมือนเวลาหยุดไปไม่ไหว หัวใจฉันเต้นแรงไม่ทุก
อุ้ย นี่มันพรหมลิขิตชัด
อะไรนะ
ๆอ๋อ ไม่เจ็บค่ะ
ค่อยๆลุกขึ้นมา
ไม่มีใครจะมาแทนที่เธอ
ไหนดูซิ เหมือนจะเจ็บมากนะ เข้าไปทำแผลในร้านก่อนไหม
ไป
ก็ได้ค่ะ
ในตอนนี้ เมื่อฉันมีเธอข้างกาย จับมือฉันไว้ไม่มีอะไรสำคัญกว่านี้ เธอคือคนที่ทำให้โลกหยุดหมุน แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ทุกสัมผัสของเธอช่างอบอุ่นและยาวนาน ขอมีเธอข้าง
นี่เธอร้องไห้มาเหรอ
ค่ะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยอะ
เรื่องที่ทำให้เธอต้องเดินไปร้องไห้ไปจนโดนรถเฉี่ยวเนี่ยนะ
มันฟังดูแย่เนาะ แต่ตอนนั้นหนูไม่ทันได้ตั้งตัวเลยค่ะ
อืม ทีหลังก็ระวังหน่อยละกัน เดินข้างถนนอ่ะมันอันตราย มองอะไร มีอะไรติดหน้าฉันหรอ
อ๋อ คือหนูไม่รู้จะขอบคุณ
เชฟแอร์
ขอบคุณนะคะเชฟแอร์ ชื่อข้าวค่ะ
ต้องขอบคุณฉันหรอก อ่ะ เสร็จแล้ว
จริงๆแล้ว หนูโดนทิ้งค่ะ ก็เลยเผลอโดนแบบไม่ทันตั้งตัว
อืม ใครๆก็เคยโดนทิ้งกันทั้งนั้นแหละ ยังไงก็สู้ๆนะ เดี๋ยวฉันไปทำงานก่อน
ขอบคุณนะคะเชฟแอร์ เฮ้ยพี่ รับสมัครพนักงานเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ มีหลายตำแหน่งเลยนะคะ สนใจไหมคะ
สนใจค่ะ
สนใจติดต่อได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่แหละที่จะได้ใกล้ชิดเนื้อคู่
ในวันที่ท้องฟ้าไม่สดใสแต่ยังมีเธออยู่เคียงข้างฉันทุกครั้งที่เรายิ้มและหัวเราะกันมันทำให้ทุกความเหนื่อยจางหายไปเธอคือเพื่อนแท้ที่คอยอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขใจจับมือกันเดินไปในทุกเส้นทางขอเพียงแค่มีเธอข้างกายตามใจปรารถนาให้เราชื่นบานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ก็วันนี้ขอแนะนำผู้ช่วยครัวคนใหม่นะคะ ก็คือน้องข้าวนะคะ น้องข้าวจะเป็นผู้ช่วยครัวของเชฟแอร์นะคะ จะอยู่ในส่วนของงานครัวยุโรปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวนะคะ มาสมัครเป็นผู้ช่วยเชฟ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ในวันที่ล้มลงและเสียใจมีเธอคอยปลอบโยนเสมอไปไม่ว่าฝนจะตกหรือแดด
อ่าสวัสดีครับพนักงานทุกคนวันนี้เราประชุมกันทุกวันศุกร์เก้าโมงเช้านะครับวันนี้หัวข้อการประชุมก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานในแต่ละตำแหน่งและหน้าที่นะครับก็อันดับแรกเลยหัวหน้างานแต่ละแผนกก็ประชุมกันตามปกติไปฝากเน้นเรื่องของความสะอาดความเรียบร้อยของเครื่องแต่งกายของพนักงานให้มันเรียบร้อยตามกฎระเบียบของบริษัทนะครับอ่าอย่างเดือนเนี้ยเดือนธันวาเนี่ยเรามีเทศกาลอะไรมั่งที่เป็นนักขัตฤกษ์ที่เราต้องเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งอ่ะ
ในส่วนของเดือนธันวานะคะ ก็จะมีเทศกาลวันพ่อ ก็จะมีคริสต์มาสอีฟนะคะ
คริสต์มาสอีฟวันที่เท่าไหร่คุณเต๋าฮะยี่สิบเอ็ดเหรอยี่สิบหกเหรอ
เอา <laughs> ตายแล้ว
เฮ้ยตายเลย อ๋ออ๋อวันหวยออกที่เท่าไหร่หวยออกที่เท่าไหร่ฮะวันที่หนึ่งกับอะไร เออ โอ้ อย่างนี้รู้นะ ยี่สิบห้า คือวันคริสต์มาส Christmas Eve คือคืนก่อนคริสต์มาสคือวันที่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาเขาจัดงานเทศกาลหรือว่าสังสรรค์เนี่ยเขาจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ เขาเรียกว่า Christmas Eve ใน Christmas Eve เนี่ยก็จะมีคนใช้บริการเยอะ นะ ก็คือคืนวันที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่าร้านเราไม่เปิด ไม่เปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งกับช่วงปีใหม่วันที่อะไร
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
เออ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ จันทร์ที่อะไร สามสิบ อ่า แล้วก็ สามสิบเอ็ด หนึ่ง เราเปิดลากยาวเลย สิบเอ็ดโมงครึ่ง ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาถึงวันที่ หนึ่ง มกรา นะ อันนี้บอกแจ้งเพื่อทราบไว้ก่อน เพราะว่าอันนี้มันเป็นเทศกาลประจำเดือน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เดือนธันวา ก็จะมีหมูหันเก้ารสชาตินี้ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยประชุมกันอีกทีนึง
ตามใจปรารถนาให้เราชื่นบานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในหัวใจฉัน ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นใจ
กะเพราหมูมีความพิเศษยังไง
เธออยู่ใกล้ๆเหมือนฝันที่ได้
พูดอยู่เมื่อกี้เนี่ย โอ้ยกู <laughs> นี่แหละ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องต้องบอกเขาบ่อยๆ ซ้ำๆ ต้องเอาให้เขาแบบตอบคำถามลูกค้าได้อะอ้าว พี อาร์ เมแนะนำเมนูหอยให้ทุกคนได้รู้หน่อยสิ
ค่ะหอยนางรมของเรานะคะ เป็นหอยนางรมที่รับมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ รับมาจากเมืองฮิชิโนมากิค่ะ เป็นฟาร์มอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็การเลี้ยงดูของเขาเนี่ยเขาจะเลี้ยงในกระแสน้ำเย็นกับกระแสน้ำอุ่นที่มาบรรจบกันค่ะทำให้รสชาติของหอยเนี่ยมีเอกลักษณ์แล้วก็มีรสชาติที่หวานขึ้นค่ะ เราขายตัวละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ซอสที่เราเสิร์ฟเนี่ยจะมี สาม ซอสค่ะ ก็คือยูสุพอนสึแล้วก็เลมอนแล้วก็ซีฟู้ดค่ะ
อ้าวต้นพนักงานโทมฮอคเสิร์ฟเวลาเสิร์ฟโทมฮอคกับลูกค้านี่ต้อง present ยังไงอ้าวจัดการสิ
และสำหรับเนื้อ Tomahawk Black Angus นะคะ จะขุนด้วยธัญพืช สองร้อยเจ็ดสิบ วัน เป็นเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในซี่โครงของวัวนะคะ แล้วก็จะมีไขมันในระดับ Marbling ซึ่งจะอยู่ที่สกอร์ สามถึงสี่ และผ่านการไดเอทถึง สิบห้า วัน เพื่อให้ได้รสชาติที่เข้มข้นของเนื้อวัวที่สุดนะคะ เราก็จะคัดสรรมาอย่างดีเนาะ โดยน้ำหนักของเนื้อของวัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมค่ะ
มีใครที่ ที่ยังไม่เข้าใจเมนูพี่เชื่อว่ามีอีกเยอะมันต้องฝึกฝนกันมากกว่านี้ต้องทบทวนบ่อยๆหน่อยเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไม่เข้าใจเมนูแล้วเวลาลูกค้าถามเราตอบไม่ได้อ้ำอึ้งอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เพทายสรุปการประชุมวันนี้สิ
ก็จะเป็นเอ่อเน้นเน้นเรื่อง สื่อสารการใช้วงใช้วอค่ะมันจะ
ใช้วงใช้วอ อะไร โอ้ย เหนื่อย
ถ้าเวลาพูดจะจะต้องพูดคำว่าเปลี่ยนนะคะถ้าเกิดรับทราบจะต้องพูดสองแปดค่ะ
แค่นี้เหรอเขาประชุมมาสองชั่วโมงเนี่ยมึงสรุปแค่นี้
ค่ะ จะมีเรื่องเอ่อตรวจเครื่องแต่งกายค่ะให้พนักงานดูแลเรื่องความแบบทรงสะอาดที่ที่ลงที่เล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ค่ะแล้วก็ ค่ะ
อ๋อตรงหน้าเลย
ค่ะ
Order มาใหม่ ยำกุ้งสดน้ำปลาร้าปากเป็ดทอด หมูหันครึ่งตัว ไส้กรอกหมึก หมูหันครึ่งตัวได้ยัง หัวจานเร็ว เร็ว ต้องเร็วกว่านี้นะ สลัดผักรวมอะโวคาโดกี่นาที
ห้านาทีค่ะ
ไม่ได้เร็วกว่านี้
ค่ะเชฟ
สวัสดีค่ะเชฟแอร์ วันนี้ข้าวทำงานเป็นวันแรก ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ถ้าเธอจะทำงานที่นี่ เธอก็ต้องพร้อมที่จะทำงานอย่างหนัก ห้ามผิดพลาด ไม่งั้นเธอก็จะไม่ผ่านงาน
โอ้เข้มจัง แต่ก็น่ารักอะ
ไหนลองจัดจานอันนี้ดูสิ
อืม ได้สิคะ
ในมุมเงียบเงียบนี้
แค่เรียงให้สวยมันยากตรงไหน
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่เคยบอกใครเก็บไว้ในใจเราแอบมองเธอทุกครั้งแต่ไม่กล้าเผยใจ
มานี่สิ
โหเชฟ
กลัวว่าความรักนี้จะทำลายทุกสิ่ง
เชฟเก่งมากเลยอะ
อ่ะ เธอลองทำดูสิ
แอบรักในความเงียบที่ไม่มีใครรู้
ค่ะ
ไม่ใช่แบบนั้น เธอต้องจับแบบนี้
ยังไงคะเชฟ
หัวใจมันร้องไห้
โอเคประมาณนี้นะ
ค่ะ
ลองดู
เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้
นี่ใช่ไหมคะ
กลัวจะต้องผิดหวัง
เธอจับแบบนี้นะ เธอจับแบบนี้
บอกเธอคือความฝันที่ไม่กล้าให้ใครรู้ทุกครั้งที่เธอยิ้มโลกฉันสดใสแต่ในใจลึกๆมันกลับเป็นความเหงาไม่มีวันเป็นจริงแบบที่ใจฉันเฝ้ารอเพราะกลัวว่าคำ
อุ๊ย ข้าวระวังหน่อย รู้ไหมว่าการทำอาหารเนี่ยสำคัญที่สุดคือความตั้งใจใส่ใจเพื่อให้ได้รสชาติที่อร่อยแล้วก็ได้มาตรฐานตามร้านตามใจปรารถนา เข้าใจไหม
ค่ะเชฟ ข้าวจะท่องให้ขึ้นใจเลยค่ะ
อืม นี่ฉันต้องทนกับคนซุ่มซ่ามอย่างเธออีกนานแค่ไหนเนี่ย
ข้าวจะตั้งใจให้มากกว่านี้นะคะ ยังไงรบกวนเชฟเป็นพี่เลี้ยงให้ข้าวด้วยนะ
อืม ได้สิ ถ้าเธอไม่ทำครัวที่นี่พังไปก่อนนะ
ไม่พังอยู่แล้วค่ะ
ทำต่อ
ทุกครั้งที่เธอยิ้มโลกฉันสดใส
ระวังระวัง อ่า มุมนั้นแหละ
ใช่ไหมคะ
มือขยับหน่อย
แต่ในใจลึกๆมันกลับเป็นความเหงา
อืม
ไม่มีวันเป็นจริงแบบที่ใจฉัน
เอียงนิดนึง
ไม่ได้หรอ
เพราะกลัว
ไม่ใช่ มันต้องทำแบบนี้
ยังไงคะ
ทำแบบนี้สิ
แอบรักในความเงียบที่ไม่มีใครรู้หัวใจมันร้องไห้
ไม่ใช่แบบนี้ แบบนี้
ในความรักที่เป็นไปไม่ได้ กลัวจะต้องผิดหวัง ฉันไม่กล้าจะบอก เธอคือความฝันที่ไม่กล้าให้ใครรู้
นี่เมื่อวานอ่ะฉันเห็นยายข้าวอ่ะจับไม้จับมือกับเชฟแอร์ด้วยนะแก
เหรอ
พูดอะไรกันอยู่เหรอคะ
เฮ้ย
เห็นมีชื่อข้าวด้วย
ข้าวหลามไหมกลางวันนี้อยากกินสักกระบอก
อ๋อไม่ใช่อะไรพอดีว่าพวกพี่ก็แค่เป็นห่วงนะเห็นเป็นเด็กใหม่ก็กลัวจะทำอะไรไม่ถูกเลยจะโดนดุเอาละสิ
นะคะ
ใช่
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ ข้าวมีเชฟแอร์เป็นพี่เลี้ยง เดี๋ยวข้าวก็เก่ง
อืมมีเชฟแอร์เป็นพี่เลี้ยงแล้วอย่าลืมมาเลี้ยงพวกพี่นะคะ แต่ก็อย่างเงี้ยแหละเด็กใหม่เนาะ อาจจะโดน train หนักบ้างช่วงแรก
ข้าวไม่กลัวหรอกค่ะ
อุ๊ย
เอ็นดูนะโดนดุขนาดไหนก็ยิ้มแฉ่งอยู่นั่นแหละ
โอ้ คิดอะไรกับเชฟปะเนี่ย
เปล่าค่ะ ข้าวไม่ได้คิดอะไร
ที่จับมงจับมือ
ไม่ได้จับค่ะพี่ต้นพูดอะไรก็ไม่รู้
เนี่ย จับมงจับมืออ้าว อุตส่าห์ที่ อ่าไม่ได้คิดก็ไม่ได้คิดไป ทำงานบ้างเหรอเนาะ
ทำงานบ้างเถอะ
บ๊ายบายค่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินไป ถ้ามีเธออยู่ข้างกัน ทุกอย่างมันง่ายได้ แค่เธอบอกมา ทุกสิ่งจะเป็นจริง ฉันจะทำให้เธอได้ Keep real for you ปรารถนา ทุกความฝันที่เธอคิดทุกคำที่เอ่ยฉันพร้อมจะไปกับเธอทุกที่ As you wish I'll make it real for you ทุกอย่างที่เธอต้องการตามใจเธอตามใจปรารถนา As you wish as you wish ทุกอย่างจะเป็นจริงตามใจปรารถนา